โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อากาเสวะปะ ทังนัตถิ สะ มโนนัตถิ พาหิโลสังขาราสัส สัสสตานัตถินัตถิพุทธานะ วินชิตันติ ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ณ โอกาสบัดนี้ สามเณรจะได้แสดง พระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อชี้ธรรมสว่างใจ เพื่อไขความเป็นไปของชีวิต ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เข้าใจ และถือไว้เป็นเครื่องเตือนใจในการดำรง ชีวิต เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของ แต่ละคนจนตลอดการดำรงชีวิต ในชาตินี้และเพื่อสร้างปัจจัยต่อไปในภายภาคหน้า อีก เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้จะอำนวยประโยชน์ให้ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป พระสัทธรรมเทศนาที่จะแสดงในวันนี้ได้แก่เรื่องอานิสงส์สร้างพระเจดีย์ทราย ซึ่งพวกเราได้ร่วมกันสร้างในช่วงงานบุญ ครั้งนี้ซึ่งเป็นประเพณีบุญในการสร้างหรือก่อพระเจดีย์ทรายนี้ คนโบราณท่านถือเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พระเจดีย์ ทรายซึ่งช่วงนี้พวกเราชาวพุทธ คือว่า เป็นวันที่นับศักราชใหม่ นับ ศักราชคือการนับจำนวนที่พระพุทธเจ้าเรา ปริปริปรินิพพานไปแล้วนานเท่าไรเป็นจำนวนกี่ปีแล้วการก่อพระเจดีย์ทรายครั้งหนึ่ง ในการให้รู้ว่าหนึ่งปีผ่านไปแล้วพระพุทธศาสนานาน ขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วพระพุทธ พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว อีก หนึ่งปี สอง การก่อพระเจดีย์ทรายเป็นโอกาสให้พวกเราได้ร่วมใจกันนำทรายเข้าวัด ซึ่งคนโบราณให้เหตุผลว่าบางทีเราทรายขาวที่สวยณซอกเขาแห่งหนึ่ง จึงได้กวาดทรายนั้นมารวมกันเป็นกอง แล้วก่อเป็นพระเจดีย์ทรายขึ้น จากนั้นได้นำดอกไม้มาบูชาและตั้งจิตใจว่าพระเจดีย์ทรายนั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเขาตายไปแล้ว ด้วยอานิสงส์นั้นทำให้ไปเกิดในสวรรค์ได้ เป็นพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์หลายครั้ง ครั้นสิ้นบุญแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์อีกได้ ก็ได้เป็นพระราชาหลายครั้ง เช่นกันเขาได้เวียนเวียนเวียนตายเกิดอยู่ระหว่างมนุษย์กับเทวดาตลอด เก้าสิบเอ็ด กัป โดยไม่ได้ไปเกิดในนรกหรือสัตว์เดรัจฉานเลย จนมาชาติสุดท้ายได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้บวชในพระพุทธศาสนา และบรรลุธรรมเป็นมองเห็นสภาธรรมความจริงในพระเจดีย์ทรายได้ง่าย โดยจะมองเห็นเรื่องอนิอนิจจังความแปรเปลี่ยนในพระเจดีย์นั้น ในขณะเดียวกันจิตก็จะนึกภาพความเปลี่ยนแปลงในร่างกายตนเองขึ้นมาพร้อมกันทำให้ทราบว่าร่างกายของตนเองนั้นก็ไม่ต่างไปจากกองดินกองทรายเท่ากันนัก เมื่อเกิดความคิดเช่นนี้ขึ้น ท่านเรียกว่าจิตมองเห็นไตรลักษณ์ในตนเองได้ มีผลทำให้เกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้น เป็นการบรรลุธรรมเบื้องต้นในทางพระพุทธศาสนาของที่คนไม่เข้าจะคิดได้ผลบุญที่ได้จากการก่อพระเจดีย์ทรายเกิดขึ้นที่เจตนาสำคัญ เมื่อเรามุ่งหวังบุญการบุญสิ่งที่ ธรรมนั้นจะจริงอะไรก็ตามผลที่ได้ก็จะ เป็นบุญกุศล ที่เราตามต้องการในทางตรงข้ามถ้าเจตนาของเราไม่เป็นบุญเพียงเรามีจิตอกุศลกับกองบุญที่เราผู้อื่นบาป อกุศลดังนี้ บุญและบาปไม่ได้อยู่ใกล้จากจิตและความคิดเรามากนักเราอาจสร้างได้ ทั้งบาปและบาป จึงเจตนาของเราเอง คนที่มีปัญญาเขาจะเลือก สร้างบุญเป็นคน ที่ไม่มีปัญญาก็จะปล่อยโอกาสให้บุญ นั้นหลุดปล่อยไปทั้งบุญ และบาปล้วนมีผลต่อชีวิตเรา ที่ยังเวียน ตายเกิด ในสังสารวัฏต่อไปจงเลือกทำแต่สิ่งที่เป็น บุญเถิด แล้วชีวิตในโลกหน้า จะได้ เกิดในภพที่ดี ตามตัวอย่างเรื่องราวที่แสดงมานี้ เทศนาปริโยสานีในการเป็นที่สิ้นสุดลงแห่งธรรม เทศนา สามเณรได้แสดงธรรมในการว่าด้วยอานิสงส์ ก่อพระเจดีย์ทรายได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วจึงขอยุติพระสัมมา เทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระสัมมาสัม พุทธเจ้า นี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบ แต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระ ปฏิภาณธนสารสมบัติสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญทุกตลอดไปด้วยการทุกท่านทุกคนเทอญ แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติพระสัทธรรมเทศนาไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะคุณโยมทุกท่าน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนันโสยถามณิโชติตะโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง ขอให้มีความสุขนะคุณโยม ทุกสาธุ